สวัสดีครับท่านผู้ชม และแล้วการรุกรานไครเมียก็เกิดขึ้นครับ ท่ามกลางการเจรจาระหว่างตัวแทนของทั้งสองฝ่าย นั่นก็คือฝ่ายยูเครนและฝ่ายรัสเซีย โดยจัดขึ้นที่พระราชวังโดลมาบาเซในอิสตันบูล ซึ่งการเจรจาในครั้งนี้ มีการมองกันครับว่ามันเป็นการสูญเปล่าครับ เพราะระดับผู้นำประเทศอย่างนายวลาดิเมียร์ปูติน ไม่มาเจรจากันโดยตรง ก็พอจะเดาได้แล้วครับว่า ปูตินปฏิเสธที่จะยุติสงคราม นั่นทำให้มีรายงานครับว่าในเช้ามืดของวันที่ 16 พฤษภาคม นั่นก็คือวันนี้ มีการแลกลำโจมตีซึ่งกันและกันระหว่างฝ่ายยูเครน และฝ่ายรัสเซียอย่างหนักหน่วง มีรายงานครับว่า รัสเซียได้ส่งฝูงโดรนจำนวนมาก โจมตีโดยมีเป้าหมายที่กรุงเคียฟ รายงานระบุครับว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครน สามารถสกัดกั้นโดรนได้ 73 ลำ ซึ่งการโจมตีด้วยโดรนของรัสเซีย ยูเครนส่งเครื่องบินรบขึ้นไปสกัดกั้นโดรนดังกล่าว มีรายงานครับว่า ยูเครนสูญเสียเครื่องบินรบแบบ F-16 เป็นลำที่ 3 รายงานระบุครับว่า ระหว่างที่ F-16 ลำดังกล่าว ได้ยิงสกัดกั้นโดรนตกเป็นลำที่ 3 ด้วยปืนใหญ่อากาศ และกำลังเข้าสู่ตำแหน่งในการยิงโดรนเป็นลำที่ 4 ในเวลา 3 นาฬิกา 30 นาทีของเช้ามืดในวันนี้ จู่ๆก็มีเสียงสัญญาณในห้องนักบินเตือนว่า เครื่องถูกระบบแซมล็อก ทั้งๆที่บินอยู่ในบริเวณดินแดนยูเครน ในระยะที่ปลอดภัยจากระบบป้องกันทางอากาศของรัสเซีย นักบินพยายามยิงพลุแฟร์เพื่อลวงเป้าล่อแต่ไม่ได้ผล และเครื่องก็ถูกขีปนาวุธเข้าปะทะ นักบินพยายามบังคับเครื่องเบนหัวออกจากแหล่งชุมชน เพื่อให้เครื่องบินรบตกลงพื้นที่โล่ง จากนั้นจึงดีดตัวออกและได้รับการช่วยเหลือโดยปลอดภัย แหล่งข่าวระบุครับว่า น่าจะเป็นระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศของฝ่ายตนเองเข้าใจผิด ยิงเครื่องพวกเดียวกันเอง ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น ซ้ำเป็นครั้งที่ 2 แล้วครับ และกำลังอยู่ในระหว่างการสอบสวน อย่างไรก็ตามในฟากฝั่งยูเครนมีรายงานครับว่า มีการใช้โดรนโจมตีทางอากาศ และโดรนโจมตีทางทะเล โจมตีเป้าหมายในไครเมีย นอกจากนี้ยังมีหน่วยรบพิเศษข้ามแม่น้ำนิเปอร์ มาปฏิบัติภารกิจยังฝั่งซ้ายของแม่น้ำนิเปอร์ที่ถูกยึดครองอีกด้วย รายงานระบุครับว่า ประชาชนในเมืองเซวาสโตโพล ยันดา และเมืองอื่นๆในไครเมีย ต่างตื่นขึ้น เพราะเสียงระเบิดอันทรงพลังหลายครั้งที่เกิดจากการทำงานของระบบป้องกันภัยทางอากาศ เวลาประมาณ 5 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของวันที่ 16 พฤษภาคมนั่นคือเช้ามืดของวันนี้ นั่นก็คือหลังจากการโจมตีด้วยโดรนของฝ่ายรัสเซีย ยูเครนก็ตอบโต้ด้วยฝูงโดรนต่อดินแดนไครเมียเช่นกัน มีเสียงดังอย่างน้อย 5 ครั้ง พร้อมกับมีแสงไฟแฟลชสว่างวาบบนท้องฟ้า พวกเขาบอกว่าเสียงดังมากจนสัญญาณการขโมยรถยนต์ในเมืองก็ดังขึ้น มีการบันทึกเสียงระเบิดที่คล้ายกันในเมืองกุซูม อันปากา อาลูสตา และเปเรวันนอย ซึ่งบ่งชี้ว่าเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ กองกำลังป้องกันภัยทางอากาศได้ทำลายยานบินไร้คนขับ UAV จำนวน 6 ลำเหนือทะเลดำซึ่งอยู่ห่างจากชายฝั่งพอสมควร นอกจากนี้ยังมีรายงานการโจมตีทางทหาร เช่น สนามบินเบลเบกและคชา แต่รายงานเหล่านี้ยังไม่ได้รับการยืนยันครับ กองทัพรัสเซียระบุครับว่าสามารถสอยโดรนได้ 65 ลำเหนือไครเมียและเบลโกรดในคืนของวันที่ 15 พฤษภาคมกองกำลังฝ่ายรัสเซียยังระบุครับว่าสามารถทำลายเรือโดรนผิวน้ำ USV หลายลำในทะเลดำด้วย โดยไม่ได้ระบุตัวเลข อย่างไรก็ตามมีรายงานครับว่าการระเบิดคลังกระสุนในพิลีวอนนีในไครเมียที่ถูกยึดครอง มีภาพยืนยันการเสียหายเกิดขึ้น นอกจากนี้ยังพบกลุ่มควันไฟขึ้นอีกหลายจุดในไครเมีย ซึ่งจากรายงานดังกล่าวจะเห็นครับว่ามีการโจมตีทั้งทางอากาศและทางทะเล ส่วนการโจมตีทางบกนั้น มีรายงานเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมครับว่ายูเครนได้ส่งหน่วยรบพิเศษข้ามแม่น้ำนิเปอร์ไปปฏิบัติการลับยังฝั่งซ้ายของแม่น้ำนิเปอร์ รายงานระบุครับว่าปฏิบัติการดังกล่าวสามารถยึดระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญ นั่นก็คือสามารถยึดระบบ C-Lab ซึ่งเพิ่งนำไปใช้โดยกองทัพที่ 49 ของรัสเซียในเคอร์ซอน โดยเครื่องดังกล่าวอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ระบบดังกล่าวเคยถูกนำไปใช้ในการรบกวนสัญญาณโดรนในสงครามนากอร์โนคาราบักมันสามารถรบกวนสัญญาณควบคุมโดรนและทำให้มันตกลงจากอากาศได้ถึง 70% ปฏิบัติการดังกล่าวน่าจะใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนด้านโลจิสติกหรือความมั่นคงของรัสเซีย เนื่องจากกองทัพที่ 49 ยังคงบูรณาการระบบดังกล่าวเข้ากับการปฏิบัติการในเคอร์ซอนภูมิภาคนี้ ซึ่งถูกกองกำลังรัสเซียยึดครองบางส่วน การยึดระบบดังกล่าวบ่งชี้ว่าหน่วยข่าวกรองของยูเครนมีข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับตำแหน่งของระบบ C-Lab ซึ่งอาจได้รับผ่านมาทางสัญญาณข่าวกรองหรือแหล่งข้อมูลที่เป็นมนุษย์ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่กองกำลังยูเครนยึดครองเทคโนโลยีทางทหารขั้นสูงของรัสเซีย โดยในเดือนมีนาคม ค.ศ. 2022 ยูเครนยึดศูนย์บัญชาการที่เชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งของระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์คาซูก้า 4 ใกล้กับกรุงเคียฟ ซึ่งต่อมานักวิเคราะห์ชาวตะวันตกได้ศึกษารูปดังกล่าว โดยมันออกแบบมาเพื่อรบกวนเรดาร์และดาวเทียมลาดตระเวน ถือเป็นขีดความสามารถด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์รุ่นก่อนของรัสเซีย ซึ่งในทำนองเดียวกันในปีค.ศ. 2019 ระบบป้องกันภัยทางอากาศ Pantsir S-1 ของรัสเซียถูกยึดในลิเบียทำให้นาโต้ได้รับข้อมูลเชิงลึกอันมีค่าเกี่ยวกับการออกแบบระบบดังกล่าว เหตุการณ์เหล่านี้เน้นย้ำถึงรูปแบบที่เกิดขึ้นซ้ำๆ การที่รัสเซียนำระบบขั้นสูงไปใช้งานในพื้นที่ที่มีความขัดแย้ง มักทำให้ระบบเหล่านี้เสี่ยงต่อการถูกยึด โดยเฉพาะเมื่อความปลอดภัยในการปฏิบัติงานยังไม่เข้มแข็ง การยึด Sea Lab อาจสะท้อนถึงความผิดพลาดที่คล้ายคลึงกัน เนื่องจากการนำระบบใหม่ไปใช้งานในพื้นที่ที่ยังมีการโต้แย้ง เช่น เคอร์ซอน มีความเสี่ยงโดยธรรมชาติ การยึด Sea Lab อาจพลิกสถานการณ์ให้ยูเครนได้เปรียบอย่างน้อยก็ชั่วคราว โดยการวิเคราะห์ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ของระบบ วิศวกรของยูเครนอาจระบุจุดอ่อนในอัลกอริทึมการรบกวนหรือย่านความถี่ทำให้สามารถเปลี่ยนโดรนของตนเพื่อหลบเลี่ยงการป้องกันของ Sea Lab ได้ การเข้ายึดระบบ Sea Lab ดังกล่าว ไม่ว่ายูเครนจะออกมาแถลงครับว่า พวกเขาได้รับข้อมูลข่าวกรองมาด้วยตัวเอง แต่ก็อดตั้งคำถามไม่ได้ครับว่า ยูเครนรู้พิกัดเป้าหมายจากการส่งข่าวกรองจากชาติตะวันตกหรือไม่ ซึ่งก็มีรายงานครับว่า ก่อนการปฏิบัติการทั้งทางบก ทางทะเล และทางอากาศ มีเครื่องบินลาดตระเวนแบบ P-8 โพไซดอนของสหรัฐอเมริกาบินอยู่ในบริเวณพื้นที่ ซึ่งเครื่องบินแบบดังกล่าว สามารถระบุพิกัดของคลื่นสนามแม่เหล็ก นั่นก็คือสามารถระบุที่ตั้งของสถานีเรดาร์และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ตลอดจนที่ตั้งของอาวุธยุทโธปกรณ์ของฝ่ายตรงกันข้าม ซึ่งข้อมูลดังกล่าวมีความจำเป็นอย่างมากครับ ในการวางแผนปฏิบัติการใด ๆ ก็ตาม ในเขตที่ศัตรูยึดครองครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ